สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับแม่ขันเงินในช่วงเวลาพักกลางวันนะครับ วันนี้แดดมันร้อนอบอ้าวมากๆเลยวันนี้ก็มาอาศัย วัดอาศัยวาเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ อาศัยวัดวาเหมือนเดิม ครับทีมงานของเรา รถจอดที่นี่ ก็ เด็กๆก็นอน ผูกเปลนอนที่นี่ พักผ่อนกันในยาม กลางวัน แต่ว่ามันอากาศมันร้อนมากครับผมอากาศร้อนมากจริงๆอ่ะวันนี้ ไป วันนี้ เมื่ออากาศร้อนจะคลายร้อนให้แม่ขันกันแบบไหนอ่ะ นี่ครับควานหลายก็เตรียม นี่คือสายยางครับ ไม่ถึงของของของวัดไม่ถึงเอาของเรามาเสริมต่ออีกทีหนึ่ง มา ให้แม่ขันได้เล่นกัน นี่ฮะ ในเมื่อ ไม่มีสระน้ำ วิธีคลายเครียดคลายร้อน ให้แม่ขันเงินของเราต้อง ใช้สายยางนะครับใช้ยางฉีดน้ำให้แม่ขันได้เล่นโอ้อยากเล่นมากแล้ว ใจเย็นๆรอสักครู่ครับ ถอยกันถอยกัน หมุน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 มานั่งพี่ หมุนมา หมุนมาพี่ หมุนมา เห็นไหมพี่ มา พี่ มา นี่นะ เออ เล่นได้ ตามสบาย เต็มที่ครับ โอ้ เอาให้อิ่ม เอาให้เต็ม จะหนักจะเต็มไปเลยไม่ขันเงิน เล่นเลยลูกอาบน้ำให้อิ่มเลยแก้คลายเครียด คลายร้อนนะครับ นี่ฮะ โอ้ เย็นมาก อ่าเล่นเลยครับเล่นเลย คิดซะว่า เป็นอ่างน้ำใหญ่แล้วกันเนาะ <laughs> เราไม่มีสระน้ำให้เล่นนะครับก็ต้องจำเป็นต้องเล่นสระ ถัง <laughs> จำเป็นต้องเล่นน้ำในถังนะ คือใครอยากจะเล่นสงกรานต์กับแม่ขันบ้างเนี่ย อืมฮึ หน้าร้อนนี่มันโอ้โหไม่น่าอยู่เลยเนาะ มันร้อนมากๆขนาดอยู่ใต้ถุนบ้านยังร้อนเลยแดดโอ้โหเปรี้ยงๆครับ ลมหอบแดดเข้ามา ต้องอาศัย อาศัยน้ำ บรรเทาความเย็นนะ นี่ครับตอนกลางวัน ก็มันก็มีร่มอยู่นะแต่ว่ามันแดดแรงอะ ลมหอบแดดเข้ามานี่ไอแดดนี่อื้อหือร้อนจริงๆครับ ยอมรับเลยนี่ยังไม่ถึง ช่วงเมษาเนาะ ถ้าเป็นเดือนเมษายนนี่โอ้ยจะอยู่ไหวไหมเนี่ย ไม่ขันจะไม่ร้อนตับแตกเลยบ่ อาหารการกินมีให้เพียบพร้อมมีน้ำให้เล่นนี่แม่ขัน อาหารของแม่ขันก็เป็นต้นกล้วย ก็จะมี ก้านมะพร้าวบ้างเนาะ แล้วก็มีอ้อยให้กิน แต่ช่วงกลางวันนี่ควานหลายไม่ค่อยอยากให้กินอ้อยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันร้อนใน ก็ให้นิดหน่อยครับ คือช่วงกลางวันนี้จะต้องเป็นของเย็น คือต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ของเย็นสุด มีน้ำให้กินด้วยถ้าได้กินต้นกล้วยก็เท่ากับได้กินน้ำด้วย อืม พอแล้วบ่ ฮะ ไม่อยากเล่นอีกแล้วบ่ หรือว่าน้ำมันไหลไม่ทัน เดี๋ยวตอนเย็นก็ได้เห็นเพื่อนแล้วแม่ขัน เดี๋ยวตอนเย็นเราก็เข้าหาเพื่อนเนาะ ไป เข้าบ้านงานกัน ก็ น่าจะได้พักนอนพักผ่อนด้วยกันนะครับ เอาเล่นอีกไหมนี่ หืมแค่นั้นบ่ เย็นแล้วบ่ ฮะ เย็นแล้วบ่ ไม่เล่นอีกบ่ ไม่เล่นเดี๋ยวคนพ่อเก็บแล้วเด้อ เดี๋ยวพ่อเก็บนะ มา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 เล่นก่อน จะได้หายร้อนเร็ว มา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 ตักเล่นน้ำกันแล้ว มาเล่นน้ำกันแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มามาเอ๊ะมา มาเนี่ย มาเร็ว มามาเล่นน้ำกัน มา มามาตัก ตักก่อน ตัก บนสูงบน ไม่เอาไม่เอา ตักบน เออบนสูงบน ตักบน บนสูงบน สูง เออ ตักบนสูงบน สูง สูง เออ อ๋อเย็นไหมเออเย็นไหมครับ อืม ไอ้คันบอกว่าคุณพ่อไม่ต้อง เดี๋ยว ฉันอาบเอง เอาให้เต็มที่ครับ เอาให้เต็มที่ครับ จัดไปเลยครับ พอแล้วบอก อ่าพอแล้วก็เก็บนะ อืม แล้วก็ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยบนสูงบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย